สวัสดีค่ะ ชาลีชมนะคะ วันนี้ชาลีชมจะพามาชมนะคะ รถกระบะตอนเดียวทำเงินล้านนะคะ นี่จะเป็นของคุณลูกค้านะคะ คุณเอฟนะคะ คุณเอฟคะสวัสดีค่ะ <laughs> คุณเอฟเป็นเจ้าของธุรกิจน้ำส้มนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ซื้อสดเลยนะคะคันนี้คุณเอฟจัดมาสีชมพูนะคะ สีทำเงินล้านของคุณเอฟนั่นเองนะคะ จัดแต่งล้อแม็กนะคะ พร้อมดัดแปลงไฟแล้วก็ฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ พร้อมกับบรรทุกช่วงล่างหนัก ห้า ตันนะคะ คอกนะคะเพลาลอย ครบจบนะคะ ที่เราจัดทำให้หมดทุกอย่างนะคะ ลูกค้ามาแค่วันรับรถนะคะ อย่างเดียวเลยนะคะ นอกนั้นเราแต่งให้หมดนะคะแบบนี้ ใครสนใจนะคะ ฝากติดตามช่องของชมด้วยนะคะ จบงบนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าพัน ก็ได้นะคะ คันนี้ไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องใช้เงินออกรถนะคะ ยังไงเราก็มาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ